แล้ว
ฮะ
หาอะไรแอมกันดีไหมเราเย็นเราอ่ะ
แอมอะไรกับแก้มมา
เออ
กินอะไรดีอ่ะ
มันซดคล่องๆคอหน่อยอ่ะ
คองคอ
อืม
ต้มแซ่บเนื้อปะล่ะ
ต้มแซ่บเนื้อ
ต้มแซ่บเนื้อ
เออดีนะ
ดีเปล่า
ดี
ไปเดี๋ยวแม่ไปซื้อมาเลย
ฮะซื้อเนื้อ
ไอของที่แบบ
อ๋อได้ได้ได้เออได้ได้
แก้ข่าวอ่ะ ไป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  ผมไปซื้อเนื้อ
เออเออ
ล้างเนื้อครับผมล้างด้วยเกลือ ตั้งน้ำ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด รากผักชี หอมหัวใหญ่ เกลือ มะเขือเทศ มะขามเปียก ต่อไปนะครับเรามาตุ๋นเนื้อกันนะน้องๆผ้าขี้ริ้ว ตับ ผ้าขี้ริ้ว เนื้อ ตุ๋นไปได้สักพักหนึ่งเราก็มาหั่นนะครับผมหั่นครับ แล้วก็เอาลงไปตุ๋นเหมือนเดิมครับผม น้ำปลาเพื่อความหอม พริกครับผม ใส่พริกครับผม ผงนัว โอเคนะผมเดี๋ยวเราก็สุกแล้วนะ ใส่ผักซีไปเลยฮะ ตักใส่จาน ไม่ยายกินไปแล้วมั้งนะ ไปครับผม
ค่ะ
มาแล้ว
อืมกำลังเลย
อืมแม่ลิ้น ลิ้นให้หนูก่อนไปก่อน
อือหือรอไปเถอะ เข้ากันดีจังเลยทิวเอ้ย
ร้อนนะ
อืม
ยุ่ยมากแม่
หวานเจี๊ยบหวาน
อืม
อือหือ